อันนี้มาแนะนำตัวนี้นะครับนี่คือ Hero Cal Jumbo Big ตัวนี้ ช่วยให้ผลโตทันใจ สีสันสดใสกลิ่นดีด้วย ผลไม่แตกเก็บเกี่ยวเร็วนะครับ เนื้อแน่นแล้วก็มีน้ำหนักดี อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Hero J ตัวนี้ Hero J ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สะสมอาหาร ติดดอกและผลอย่างสมบูรณ์ลดปัญหาการหลุดร่วงของผลอ่อนตัวนี้ช่ออ้วนนะหรือเขาเรียกกันเจ้าช่ออ้วนตัวนี้ขายดีมากนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Hero Cal Jumbo Big ตัวนี้นะครับ ขยายขนาดผล พืชช่วยพืชแตกตาดอกและตายอดนะครับ ตัวนี้แก้อาการใบแก้วนะครับ ตัวนี้ใบแก้วในส้ม แล้วก็เพิ่มคุณภาพผลผลิต Hero Cal ตัวนี้นะฮะเป็น 3 ตัวตัวนี้นะครับ Hero Jumbo Big ตัวนี้ ลำไยทุเรียนลูกไม่ใหญ่ติดต่อมาได้เลยนะฮะ Hero J ช่ออ้วนตัวนี้ช่วยให้ช่อดอก แล้วก็ลูกอ่อนเนี่ย ขั้วเหนียวประมาณนี้นะครับ ช่ออ่อนขั้วเหนียวนะครับ ลดปัญหาการหลุดร่วงของผลอ่อนอีกอันก็จะเป็น Hero Cal ตัวนี้นะครับ ขยายขนาดลูกตัวนี้แล้วก็แก้ใบแก้วในส้มด้วยนะ ทักมานะทักมานะ